คีพเมนคืออะไรแล้วทำไมต้องมาคีพเมนกันนะครับ วันนี้เราจะมาไขปัญหากับคำคำนี้กัน สำหรับหลายๆคนที่เข้า ร่วมกลุ่มของแฟนคลับต่างๆนะครับ ในวงการ Survival Show แบบนี้จะได้ยินกันบ่อยๆนะครับ กับคำว่าให้ keep main keep main หรือเขาก็จะอธิบายว่าให้โหวตแค่คนคนเดียว เพราะอะไรทีเนี้ยเราต้องมานั่งความรู้จักกันก่อนครับว่า main คืออะไร main ก็คือตรงตามตัวครับก็คือหลักก็คือคุณชอบใครมากที่สุดนั่นคือ main ของคุณ ถ้าในวงการญี่ปุ่นก็จะเรียกว่าคามิ แต่ในขณะที่คุณมีคามิคุณชอบหลายๆคนได้ไหมใช่ได้ ในภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าโอชิคุณอาจจะมีโอชิหลายคนหรือเป็นดีๆก็คือชอบไปหมดเลย แต่ทีเนี้ยในภาษาข้างนอกญี่ปุ่นเขาก็จะเรียกกันว่ามีเมนหลายคน ทีนี้การมีเมนหลายคนคือชอบหลายๆคนมันเกิดปัญหายังไงกับรายการ Survival Show นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาอธิบายครับว่าการ keep main สำคัญยังไง keep main ก็คือการที่เราชอบใครแล้วต้องเลือกมาครับว่าชอบใครมากที่สุด ใครเป็นอันดับหนึ่งในใจเรา แล้วก็เลือกพุ่งตรงที่จะไปสนับสนุนคนคนนั้น ชอบคนอื่นได้ไหมได้ แต่ว่าต้องชอบทิปโหวตคนอื่นได้ไหมไม่ได้ ต้องโหวตทิป อันนี้คือความสำคัญมาดูกัน การคีพเมนก็คืออย่างเวลาที่มีการโหวตอะไรก็แล้วแต่ให้เลือกไปคนใดคนหนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่าคะแนนก็จะได้ไปกองที่คนคนนั้น ไม่ต้องแบ่งไปที่หลายๆคน ยกตัวอย่างครับกับการที่ เราคีพเมน สมมุติว่ามีการโหวตได้ทั้งหมด 10 วัน เรามีคะแนนเราและคนที่คิดแบบเรา100 คน มีคะแนนคนละ 100 ก็คือ 10,000 คะแนนทั้งหมดนะครับใน 10ต่อวันมี 10,000 10 วันเป็นรวมกัน 100,000 ถ้าทุกคนคิดแบบเดียวกันโหวตคนเดียวคนคนนี้ได้เลย 100,000 คะแนน แต่ถ้าคุณมัวแต่ไปโหวตกระจัดกระจายกระจัดกระจายกระจัดกระจาย แล้วคนที่เขาโหวตแค่คนคนเดียว มันจะเกิดความแตกต่างเชียว อย่างเช่นคุณโหวตให้ทุกคนได้แสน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 หมดเลยแต่ว่า ในคนที่คุณชอบทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่คนหนึ่งอ่ะที่บ้านของเขาอ่ะแฟนดอมเขาอ่ะโหวตคนเดียวหมดเลย สรุปว่าไอ้แสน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 ของคุณเนี่ยมันจะโดนตัดด้วยคนเนี้ยพุ่งขึ้นมาเลย คนคนนี้จะอาจจะได้300,000อันนี้ความแตกต่าง กับการที่ รอบแรกๆของรายการ Survival Show อาจจะไม่เกิดปัญหามากนะครับเพราะว่าอย่างตอนนี้รายการหนึ่งก็ให้โหวตได้9คนอีกรายการให้โหวตได้11คนถูกไหมครับไม่มีปัญหาคุณสามารถเลือกกดได้หลายๆคนมันยังไม่เข้มข้นขนาดนั้น แต่รอบลึกๆมันจะเหลือให้โหวตแค่2คน เหลือให้โหวตแค่1คน ทีนี้จะทำยังไงถ้าคุณชอบหลายคน หลายๆคนแก้ปัญหาด้วยการบอกว่างั้นเดี๋ยววันคู่ฉันเลือกคนนี้สมมติชอบ2คนนะวันคี่ฉันเลือกคนนี้ A กับ B กลายเป็นว่าคุณน่ะมีทั้งหมด 10 คะแนนนะ สมมติ เอาตามตัวอย่างเดิมเลยก็ได้ คือตัวคุณเองอ่ะมีมือถือ 10 เครื่องอ่ะ 10 เปอร์ มีอยู่ 10 คะแนน ก็คือคุณก็เลยต้องวันคู่วันคี่วันคู่วันคี่สองคนนี้ได้อย่างละ 5 คะแนนทั้งคู่เลย รวม 10 วันก็คือ 50 คะแนน ในขณะที่ตัว C ไม่ใช่คนที่เราเชียร์นะ ตัว C ผู้เข้าแข่งขันตัว C แม่เขาอ่ะ คนในแฟนดอมโหวตคนเดียวโหวตคนเดียวโหวตคนเดียว แทนที่เขาจะได้ 50 คะแนนเท่าเราเขาได้ 100 คะแนน ห่างกันครึ่งหนึ่งเลยนะครับ อันนี้คือความสำคัญ หรือในอีกกรณีหนึ่ง A กับ B ของเราเนี่ยแหละ A กับ B A เราก็โหวตให้ 50 B เราก็โหวตให้ 50 อ่ะ อันนี้คือส่วนของเรา แฟนดอมของ A เป็นแบบเราครึ่งหนึ่ง ก็เลยโหวตให้ 50%อีกอันนึงก็ไปให้คนอื่นที่เขาชอบ แต่ก็จะมีอีก 50%ที่โหวตคนเดียว คีพเมนโหวตคนเดียวโหวตคนเดียว สมมติว่า โดยรวมรวมเราไปด้วยแล้วเงี้ยนะครับ คนที่คีพเมน 100,000 คน 100,000 คะแนนอะเอาตัวเลขง่ายๆ ไอ้อีก 100,000 นึงเนี่ย ดันไปแบบสลับวันโหวตเหลือแค่150,000 50,000ถูกไหม แสนกับ50,000โหวต keep main โหวตกระจัดกระจาย150,000 คนนี้ เมนเขา แฟนดอมเขา keep main มาก ตัว B โหวตเมนเขาหมดเลย กลายเป็นว่า แสนกับแสนเป็น200,000สรุปว่าตัว B เข้ารอบตัว A ตกรอบเกิดขึ้นได้ถูกไหมครับ เนี่ยคือความโหดร้ายอย่างหนึ่งของการที่คุณไม่ keep main มันอาจจะโหดร้ายในความรู้สึกหนึ่งว่าแบบก็ฉันอยากให้ A เข้าด้วย B ก็เข้าด้วย แล้วถ้า ตามเคสเมื่อกี้ คุณดันชอบ B มากกว่านิดนึงอะจะเสียดายไหมเอ้ยชอบ A มากกว่านิดนึงอะเสียดายไหม สรุปว่า A ตกรอบ พอได้150,000คนนี้ได้200,000ตัว B ได้200,000 B เข้ารอบ A ตกรอบ เกิดขึ้นได้นะครับ รวมทั้งการที่เราโหวตกระจัดกระจายเนี่ย ถ้าหลาย ๆ คนทำมันก็จะเกิดผลที่ไม่เป็นข้อเท็จจริง ผลคะแนนมันจะไม่ใช่ข้อเท็จจริง แล้วมันจะมาฟ้องเอาหลัง ๆ เช่น คุณชอบคนตัว A แต่คุณโหวต B C D E F E เข้ารอบกันไปหมดเลย พอถึง final จะประกาศ 11 คน 9 คนละ ปรากฏว่า อ้าว ทำไม A อะได้อะสมมุตินะ แต่ B C D E หล่นตุ๊บไปเลยที่ 16 17 18 19 ทำไมเกิดอย่างนั้น เพราะมันเป็นการโหวตพ่วงไงครับ พอถึงรอบท้ายๆ เราเองก็ต้องโหวตคนเดียว เราก็ต้องโหวต A ที่เหลือเราก็ไม่ได้โหวตพ่วงแล้ว เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับ กับการที่ ผลไม่เป็นไปตามจริง เพราะว่ามีการโหวตพ่วงเยอะ เกิดกับ Produce Japan ซีซั่นแรก คนที่ น่าสงสารที่ต้องตกรอบไปไม่ได้เดบิวต์นะครับ คนนี้ก็คืออุเอฮาระจุน อุเอฮาระจุนคือใคร คือคนที่เคยไปประกวด Produce X 101 พร้อมๆกับน้องพีคพร้อมๆกับ โทนี่รายการ Youth with You 3พร้อมๆกับเว่ยจือเย่รายการ Chuang2021 รวมทั้งจุนคือน้องชายแท้ๆของอิชิกะ รายการช่วงครับ เขาก็เคยนั่งตำแหน่งเดบิวต์เลยนะ การประกาศผลครั้งแรกๆคือแบบอยู่ที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 อะไรอย่างนี้เลยนะ เคยนั่งตำแหน่งได้นั่งเก้าอี้เดบิวต์เลย แต่ทำไม อยู่ดีไม่ได้เดบิวต์ เพราะว่าพอรอบสุดท้ายอ่ะมันฟ้องว่า บ้านหลักของ จุนมีแค่นี้ แต่ว่าคะแนนเมื่อก่อนที่จุนได้คือคะแนนโหวตพ่วง พอถึงรอบ final ปุ๊บโหวตได้คนเดียว คะแนนโหวตพ่วงที่ไม่ใช่ donate จากบ้านอ่ะ หายวูบออกไปหมดเลย จุนจากที่เคยอยู่ตำแหน่งเดบิวต์ หล่นไปที่ 20 ที่สุดท้ายใน final เลยนะครับ อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดการ โหวตพ่วงแล้วมันก็คือผลมันก็เลยพลิกกันวุ่นวายเลย เพราะฉะนั้น 1 คือน่าสงสารเด็กด้วย 2 คือมันไม่ได้มันทำให้กะเกณฑ์ยาก กับอีกอย่างหนึ่งครับกับการที่ไม่ คีพเมนอันนี้กลับมาเรื่องเดิมเนาะการไม่ คีพเมนก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมาแล้วใน Produce 101 Japan เหมือนกัน ใน Produce 101 Japan เคยมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่มาแข่งนะครับ ก็คือใช้กลุ่มชื่อกลุ่มว่า Six Pack Boy ก็คือประกอบด้วย อันโดโทโมอากิ อันโดโทโมอากิเป็นหนุ่มหล่อเข้มครับ แล้วก็หน้าตาสไตล์คนหล่อรุ่นก่อนอ่ะ ผิวเข้มๆ เท่ๆ โคโนจุนกิ โคโนจุนกิคือเป็นหล่อหล่อใสเลยแหละกับอีกคนหนึ่งโชครับ สามคนนี้ก็คือเข้ารอบ final มาด้วยกันเลย โชเนี่ยไม่เคยนั่งเดบิวต์เลย จุนกิ ล่อๆแร่ๆอยู่ที่แบบที่10ที่11อยู่เงี้ย ส่วนอันโดอยู่ที่5เลยครับ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือแฟนคลับอยากให้เดบิวต์ทั้ง3คน ด้วยความที่อันโดอยู่ที่5ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวบ้าน fanbase ของอันโดคงแข็งพอ รวมทั้งคนก็ยังไงก็โหวตให้อันโดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันไปช่วยโหวตให้จุนกีกับโชแล้วกัน ซวยเลยไหมคือดันมีคนคิดแบบนี้เยอะ รวมถึง ไม่ได้รู้ว่าทั้งโชทั้งจุนกิบ้านด้อมเขาก็โดนมีเงิน donate ซ่อนไว้เยอะเลย กลายเป็นว่า ประกาศผล final ออกมาสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ โช ได้ที่ 12 จุนกิได้ที่ 10 หรือ 11นี่แหละ 10 แล้ว อันโดจากที่เคยได้ที่ 5 หลุดไปที่ 14 ไม่ได้เดบิวต์ครับ ทั้งที่เป็นคนที่คะแนนสูงกว่าอีก 2 คนมาโดยตลอด นี่คือการไม่ keep main คุณชอบอันโดมากที่สุด แต่ดันไปช่วยคนอื่นๆที่แบบลูกรองคุณอะ เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาอันโดเลยไม่ได้เดบิวต์เพราะฉะนั้นการ keep main สำคัญมากนะครับ ต้องตัดใจให้ได้ เพราะฉะนั้นในการโหวตรายการ Survival อะไรก็แล้วแต่ก็พยายามครับ พยายามโหวตแค่คนเดียวเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ต้องตัดใจให้เป็น การโหวตพ่วงให้คนนู้นคนนี้ มันจะทำให้ผลคะแนนเหวี่ยง แล้วก็จะทำให้คนอื่นคะแนนขึ้น แต่ของเราอ่ะเท่าเดิม เข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่หลายๆแฟนดอมหลายๆบ้านพยายามจะพูดกันว่าให้ keep main ให้โหวตเฉพาะคนที่ชอบคนเดียวพอเลย เขามีสล็อตให้โหวต 11 ที่ไม่ต้องใช้ทั้ง 11 ที่ใช้แค่ 1 ก็พอ อันนี้คือคำแนะนำนะครับ แต่ไม่ใช่คำบังคับอะไร แต่ถ้าทำได้ก็จะทำให้เมนของคุณ มีโอกาสได้เดบิวต์มากขึ้น และคะแนนไม่หาย รวมทั้งคะแนนไม่ไปเติมให้คนอื่น โอเค หวังว่าคลิปนี้จะพอให้ คำกระจ่าง ความกระจ่างของคำว่า keep main ได้บ้างนะครับ แล้วก็ให้แนวทางในการคิดว่าคุณควรจะ keep main ไหม ในรายการ Survivor Show แบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันครั้งหน้าครับ ถ้ามี คอนเทนต์อะไรที่มันเด่นๆ เราควรจะมาพูดถึงกัน เดี๋ยวผมจะมาแทรกแบบนี้ใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ คีพเมนก่อน <laughs>